เป็นการรัวหมัดนั่นเอง
โอเคขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องขาดทุน CH นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นไหมครับนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวผมนั่นแหละ ที่เป็นช่องที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ช่องที่สองของช่อง ที วี Delivery นะครับอย่าลืม ไปติดตามช่อง ที วี Delivery กันด้วย สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นะครับ ก็วันนี้เราจะมา มาทำอะไรวะ มาเปิดตัวเฉยๆนะครับ มาแนะนำตัว ก็โอเคแนะนำตัวใหม่นะครับ อีกรอบอีกรอบ ผมชื่อโอมนะครับ อืม ก็ชื่อช่องก็ชื่อว่าขาดทุน CH นะครับ ชื่อก็ตั้งมาเองเลยนะครับ จากพิคัชชานะครับ โอเค ก็นี่จะเป็น skin ผมนะ จริงๆมีอีกหลาย skin เลย เดี๋ยวพาไปดู ล่ะเส้นงัน <laughs> ติดนารูโตะไปแล้วกู อ๋อโอเค ถ้าเกิดใครอยาก เออ ผมมีอะไรบอกครับทุกท่าน ผมมีผ้าคลุมด้วยนะ นี่ ด้วยการโหลดลิงก์มาแล้วก็ทำนะครับ นี่ ลาเส้นยัน ยังเรียกพี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin เริ่มต้นผมนะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือปัจจุปัจจุบันนะที่ผมใส่ นี่เป็นเนี่ยสวย สำหรับคนที่อยากจะเล่นกับผมก็สามารถไปเล่นมินิเกมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ผมเองนะ เปลี่ยนละ โอเคเดี๋ยวผมขอกดออกก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง ขาดทุน CH ชื่อตั้งได้ไงก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดทุกท่านชอบชื่อว่า ชื่อช่องชื่อว่าขาดทุน CH ก็ พิมพ์คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ โอเคก็เราจะมาสอนทำเซิร์ฟนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูช่องเก่าผมนะ ก็ไม่เก่าหรอกก็ทำอยู่แหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ทำหรอก โอ้ยยุงเยอะเว้ย โอเคก็พิมพ์ไปว่าอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ ส่วนชื่อเราก็ใส่ไปเลยก็ได้ครับ ใส่ลงไปเลยไป แล้วก็ให้เป็นอย่างนี้นะครับ แป๊บครับตบยุง ยุงเยอะ นี่นะครับ พิมพ์อย่างนี้เลย ใครไม่ทันก็กด stop ไว้เลยนะฮะ โอเคก็ผมจะกดเอาไว้เลย นี่ผมก็กดเอาไว้แล้วนะ ก็จะเป็นเซิร์ฟนี้นะครับ นี่เราสามารถถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็กดรีอันนี้เลยนะครับ อะไรไม่รู้อะแล้วทุกท่านก็กด โอเคไปนะครับ ก็เพื่อลบเซิร์ฟนะฮะ แล้วมันก็จะไปอยู่ตรง friend แล้วเราก็กดเข้าไปครับไปเล่นกัน แค่นั้นแหละ skin ผมนะนี่นี่เป็นอย่างนี้เลย มาเดี๋ยวผมเปิด skin ให้ดูว่าผมมี skin อะไรมั่ง ไปดู ไปกัน เอากดผิด ลาเซนยัน <laughs> นี่นะครับ skin ของผมก็จะมีเป็น skin นี้ เฮ้ย ค้างแยะ โอเค ก็จะเป็น skin นี้นะครับ skin เละๆนะ อันนี้คือผมร่างที่แบบว่าตายแล้ว <laughs> นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skin ของผมปกตินะ ที่ก็ใช้นะ แต่ตอนนี้ผมใช้เจ้า skin นี้แล้วนะ skin ใหม่ล่าสุด อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว เอาไว้ใช้แบบ ยังไงอะหน้าหนาว ไว้ใช้กันโควิด ไม่สนหรอกตอนเนี้ยโควิดไม่สนละ อัดคลิปก่อน โอเค ละเส้นเงิน จุบกลับมาหน้าเกมเหมือนเดิม ละเส้นเงิน <laughs> นี่คือคำติดปากของผมใน channel นี้นะก็คือคำนี้เลยครับละเส้นเงิน <laughs> คือคำติดปาก โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้า วันนี้มันเป็นวันเปิดตัวช่องเฉยๆ ซักอยู่ เออผมมีอะไรบอกครับ ผมเล่นเวอร์ชันหนึ่งจุดห้าจุดศูนย์นะ หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์จุดสี่นะครับ ไปโหลดกันได้ จะได้เจอผมจะบ๊ายบาย